แต่แค่นี้พอแล้ว ดูดให้เด็กมันดูนี่
นี่
ไอสัตว์สักพักเด็กแม่งอุ้ม
กูไปไหนวะเพื่อน
อุ้มไปทิ้งดิ โอ้เหลือเชื่อก็เลยลองเรียกดู
เออก็ดีเหมือนกันนะ
ดีคอลเซ็นเตอร์
รับทิป หนึ่งพัน บาทที่ตมอน
นี่
นี่
แล้วที่ดูที่ตูดนั้นแม่งมีแต่ประทัดอะ
อย่าเรียกประทัดเรียกโพ
โห
อย่าเรียกประทัด
เขาเรียกโพ โอ้โหมาจุดทำไมเนี่ยงานเฟสจุดประทัดไอ้
ประทัดอ่ะประทัด
ไอสัตว์พวกเล่นเรียกประทัดไปแล้ว
สัตว์
เอาครับวันนี้ก็เรามาเที่ยวกันงานช้างแคมป์สัญจร มาจัดที่ สวนสนุกครับ ที่สระบุรีวันเดอร์อะไรนะชื่อวันเดอร์แล้ววันเดอร์แลนด์เหรอ วันเดอร์แลนด์สระบุรีครับ ก็เป็นแนวเพลงแบบม่วนๆครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับคนจัดดูว่าคนจัดเขา มีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับโอเคครับ
สปองและกูอยากเป็นเฮนี่กูมาเป็นแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ เจอกับผู้จัดงานบอสชาตรีของเราครับ ไม่ธรรมดาบอสชาตรีไม่ธรรมดาผู้จัดงานช้างแคมป์ บอสนึกไงจัดงานนี้เนี่ยบอส
ไม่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 ถึงผู้จัดงานครับเป็นผู้ผู้ร่วมผู้ร่วมอุดมการณ์อ่าผู้ร่วมอุดมการณ์ดีกว่าครับก็
ผู้ร่วมผู้ร่วม
เขาเรียกว่าอะไรเซียนดีกว่า
เฮ้ย กำไรดิโหคนเยอะมากมายเลย
กำไรนี่ ท่วม
ทั่วมา
ท่วมปอดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย น้ำท่วมปอดหมดแล้ว
ไอ้ เหี้ย
แต่สนุกแต่สนุกมันถ้าไม่ลองไม่รู้ไงใช่ป่ะมันทุกอย่างมันต้องลอง
เอ้ย ปีแรกงี้ปีหน้าเจอกันหน่อย
ปีหน้านี่ยิ่งกว่านี้อีก
เอ้ยนี่บอสชาตรี confirm
ท่วมยันหัวใจยันหายใจไม่ออกอ่ะตายอ่ะเอาคอยดู
เออเคยดูเลยนี่บอสชาตรี confirm แล้วนะ เขาว่าไง
บน ปีหน้าปีหน้าปีหน้าไม่ต้องปีนี้เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้อาจจะมีโบนัสแตกสามแสนห้าหมื่นบาท
เอ้ยเอา
บอสชาตรีของ
บอสบอสบอสชาตรีบอกแล้วนะเออสู้มันได้
สู้มันได้แล้วอ่ะก็ต้องปล่อยแม่งแม่งออกไปเที่ยวไหนแม่งไม่รู้ดึงกลับมาทันไอ้เหี้ย
เออ
อ๋อเธอถ่ายรูปกันไว้อะ
เราถอดจิตอยู่ข้างหลัง
เขาถอดอยู่เขาออกไปข้างนอกอยู่
นั่นแหละถอดจิต
ถอดอยู่
อันนี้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 ตัวไหน
แบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่
ไม่ก็หลุดออกไปเลยจิตหลุดจริงๆไอ้เหี้ย ไงเหี้ย
ไม่ก่อนจิตหลุดยืนเต้นอยู่หลังบูธ
เอ้
เห็น
นั่นแหละ
ย
นี่นอนไปเยี่ยวยืนเต้นใหญ่เลยคนเดียวสนุก่มากเลย
ใช
เออเออเออ ยืนเต้นคนเดียวหลังบูธนี่ บางขายแคบหมู
แล้วครอบครัวเขาอ่ะจะอยู่ยังไงวะไอ้เหี้ย
เออบางขายแคบหมูอ่ะเขาบางโทรมาเลยบอกเฮ้ยเอาแคบหมูมาฝาก
ไอ้ไอ้บังเนี่ยเข้าไปอยู่อยู่กับบ้านผู้หญิงซึ่งบ้านผู้หญิงขายแคบหมูใช่ป่ะ
ใช่เป็นโรงงานแคบหมู
เฮ้ยไฟแช็กอยู่ไหนไม่มี
เออว่ะ
โอ้แต่บางโทรมาวันนี้บางบอกเออวันนี้มาพอดีมากรุงเทพเอาแคบหมูมาฝาก
แต่มันก็เป็นธุรกิจไม่เกี่ยวมั้งใช่ป่ะเราไม่ได้กินอ่ะไม่เกี่ยวเราสั่ง
ไม่รู้บางยืนทอดป่ะ
โห แม่งเวลาเวลาแม่งได้กลิ่นนะแม่งก็ต้องสวดมนต์ไปด้วย โอ้โหอะไรมึงต้องพูดอะไรกันไอ้เหี้ยคนลบหลู่มาเนี่ยไม่เกี่ยว
นี่
เออเออไม่แต่ผมเห็นกล้องถอดจิตจริง
เออ
ไอเชื่อมจิตอ่ะ
ไม่
ไม่ผมมีรูปภาพด้วยผมถ่ายไว้เต็มเลยตอนกล้องถอดนั่งถอดจิตอยู่ตรงหลัง
จิตจิต
บูธบูธเบียร์ช้าง
จิตอะมันอยู่ข้างในร่างกายเรามันมันมันบอกได้มันมันเป็นคนละส่วนกันอยู่แล้วไง
แล้วพี่ไปทำอะไรมาบ้างระหว่างที่พี่ถอด
โห
เที่ยวไปเที่ยว
เอางี้ดีกว่าวันนี้กูสูบหมดหกสิบสองทีแล้ว
โอ้โหนับด้วย
ผมไม่หลุดจะอยู่ยังไงอ่ะ
เออ
จริง
ไม่มัน
เออ
เราเติมตลอดปอดแข็งแรงอยู่แล้วโธ
เออ่
เฮ้ยนี่ไอ้ดู
เอ้ยได้อยู่อันเนี้ยโหแนวแบบดูแบบแกรม
อ่านี่ ไม่แก็บได้ไงห้าพันเก้า
ยัดเข้
เฮ้ย
มึงบ้าไฟจริงนะเนี่ยไอ้สัตว์ห้าพันเลยเหรอ
เฮ้ยโถเราระดับเรามีบัตรเครดิตทำไม
เออผ่อนดิ
ใช่
ตอนนี้เราอะไร
ร้อย สิบเดือน่ห้าเดือนอะไรก็ว่าไป
โธ อ่า
รูดให้รู้จักไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยบิดให้ด้วยไอ้สัส
มีบัตรเครดิตทำไม
เออ
สะสมแต้ม
แล้วที่ดูที่ตูดนั้นแม่งมีแต่ประทัดอะ
อย่าเรียกประทัดเรียกโพ
โห มึงไอ้เหี้ย
ประทัดไม่ดูไม่ดูกันจิบใจ
กูนึกว่าไปเชงเม้ง เขาเรียกไอ้โพ โอ้โหมาจุดทำไมเนี่ยงานเฟสจุดประทัดไอ้สัตว์
ประทัดอ่ะประทัด ไอสัตว์พวกเล่นเรียกประทัดไปแล้ว
เออประทัด
ไม่ตอนนั้นพวกกูแม่งบ้าตกปลาไปที่ไหนมีคันเบ็ดทุกที่ คือแล้วไปรีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่งอะพิษโลกคือขับกลับจากหน้านี่แหละขับลงมาเรื่อยใช่ป่ะ
เออ
ขับรถไม่ไหว ง่วงนอน
นอนจอดนอน
จอดนอนพิษโลกก่อนไอสัตว์ แม่งมีบ่อน้ำแม่งมีแม่งมีบ่อน้ำ
แอบตก
เหมือนว่าจอดไอ้แวะพักหน่อยตกปลาแม่งเลย
โอ้โห ก็คือนอนแวะพัก
รีสอร์ทก็มีบ่อน้ำ
อ๋อ
รีสอร์ทถูกๆอ่ะ
เออ
คือละหกเจ็ดร้อยอ่ะ
แต่ว่าห้องดีนะ
เออ
เออ
นอนกันเลยรถลักหลายคันบอกขับไม่ไหวง่วงนอนตกปลาปลาบึ้มบ่อไม่เคยโดนตกนั่งตกกันนะไอสัตว์ ตกทั้งคืนอ่ะ แล้วไงเปล่า
ตกเงียบๆหรือตกเสียงดัง
ตกไปแดกเหล้าไปด้วยอ่ะเขาก็ไม่สนใจนะ
เออเขาไม่รู้ไง
เหมือนเขาไม่รู้อ่ะก็ตกไปก็แดกเหล้าไปแบบเฮฮาเขาคงคิดว่านั่งกินคุยกัน
อ่าสนุกสนาน
โหกลับมาปลาเต็มถังน้ำแข็งอ่ะ เอามาแบบแบ่งกันอ่ะแบบมาถึงแจกกันแบบโอ้โหปลาเต็มมาเต็มถังน้ำแข็งอ่ะ
ปลาไม่เคยเจอเบ็ดอ่ะ
ไม่เคยเจอปลาเขาเลี้ยงไว้สวยงามพวกกูตกเสียหลักเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้ที่สปัน
เฟซบุ๊กเขาที่ขับมอไซค์ซูเปอร์ไบค์อ่ะสีขาวสีฟ้า
พี่ปั๊ม
พี่ต๊อบพี่ต๊อบ
ตัวดำๆหัว
พี่ต๊อบพี่ต๊อบพี่ต๊อบ
ที่เขามาช้างแคมป์แล้วพี่
อ่าอ่าพี่ต๊อบ
เออเขา เอฟ ซี ผมอยู่นะ
ไอ้
มีถ่ายอยู่ว่าฝากบอกพี่ต๊อบหน่อย
ตามอยู่ เออ
บอกพี่อ่ะพลาดแต่งานดีๆ พี่ชอบไปงานเล็กๆอ่ะพวกเกย์เยอะ
เอ้
แก๊งของผมเนี่ยมาแกล้งโหดอ่ะ
เออ
โหดพวกนี้เยอะ
โหดขนาดนั้นเลยฮะ
แล้วแจ็คแอดอะไรแบบนั้นเลย
ผม อ่าผมละ ผม เมาหลับ แม่งโกนหนวดผมหมดเลยตรงนี้
ใช่เหรอโกนหนวดตอนหลับ
แล้วมันก็โกนผม แล้วก็วางตรงหนวดแทนแล้วมันก็ถ่ายรูปแล้วก็เขียนลิปสติกเต็มหน้าเลย
เอาหมอยมาเป็นหนวด
อ้าวโหดไหมอันเนี้ย
มาเป็นหนวดเหรอ
เอาตัวเองมาแทนหนวดตรงนี้
โอ้โห
เอาไปเล่นได้นะ
เออ
แต่มันแรงเกิน
เฮ้ยได้อยู่
ถ้าถ้าเป็นผมนะมายิงปืนใส่อะ ผมยิงใส่งานนะผมนวลเลยอะ ยืนเยี่ยวโชว์ใส่อย่างนี้เลยถ้าพี่ไปยิงเหรอไอไอเด็กวางนาหรืออะไรที่อยู่บ้านอะ
อ่า อ่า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 
ที่บอกว่าแม่งไม่ถอยอะ
อ่ามันไม่ถอยเลย
ถ้าเป็นผมนะสี่คนยืนเยี่ยวพร้อมกันอะแล้วถ่ายเป็นพี่พี่ก็ต้องถอย ยอมแล้วครับ อ้าว หากระเป๋าเหรอ
ถ่ายรูป
ถ้ามึงเจอใครเจอมาเอารางวัลให้พี่พันหนึ่งประกาศเลยออกใหม่เลย ไม่ลูก
แล้วเอาตังค์ให้ใคร
สร้างกันเอง
สตาฟใครเจอกระเป๋าสีแดงพร้อมกุญแจรถมารับทิปหนึ่งพันบาทที่โต
เอาที่ใคร
นี่
มอน
นี่
เขาฟังสิบกว่าตัวไอ้เหี้ย
ไข่ปลาคาแคร์นี่อร่อยใช่ไหม
ผมเอ้ย
คาเวียร์
คาเวียร์
อ้าวโธ่
ไอ้กุ้งล็อบบี้นี่ผมชอบมากเลยนะ
ล็อบเตอร์อ้าวโธ่
เฮ้ยโอ้โห
อ๋อนั่งกินกุ้งที่ล็อบบี้อ่า
เออ
ผมชอบกินดิบๆนะพอมายำ
อ๋อ
ที่แม่งเวลาสำลักแม่งแบบเมามาก
บีบใส่มะนาวข้าวคั่วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเนี่ยเขาเรียกก้อยกุ้ง กุ้งเต้นเหรอใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พี่ก้องถอดจิตไปแล้วนะเมื่อกี้
ไปแล้ว
ตั้งเด็กนี่เคยร่าเริงอ่ะ
ถอดร่างเลยถอดร่างเลยวูบวาบ
ไม่แต่เสียงเขาเมา
แต่แค่นี้พอแล้ว ดูดให้เด็กมันดูนี่
นี่
ไอสัตว์สักพักเด็กแม่งอุ้ม
อุ้มไปไหนวะเพื่อน
อุ้มไปทิ้งดิ อะตอนแผ่นดินไหวคิดว่าอะไรตอนแผ่นดินไหวอะ
แผ่นดินไหว
ยันน้ำ คิดว่ายันน้ำ
อ่ะจริง มันไม่ได้ แว็บแรกอะไม่ได้คิดว่าแผ่นดินไหวแน่นอนเราไม่
กูคิดว่าแผ่นดินไหว
ใช่คิดว่าอะไรป่ะ
เวียนหัวเวียนหัว
กินท่อมอยู่เย็ดแม่กูเมาน้ำแน่เลยสัตว์ได้ยันน้ำท่อม เหมือนหัวไม่โดนเขย่าอยู่เงี้ย
อ่า
เขย่าเลยเหรอ
ตอนนั้นอยู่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 ตรงไหนดีวะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านชั้นที่อะไหรชั้นอะไรชั้นหนึ่งธรรมดา
อ่า ชั้นสอง
อยู่ชั้น
นอนอยู่ที่บ้านเสร็จปุ๊บนอนอยู่เฮ้ย เสียงมูลี่มันตีกับผนัง ไอเราก็คิดว่าคือเหมือนเคยได้ยินเสียงเนี้ยตอนกลางคืนเหมือนคล้ายๆแบบลมพัด
ลมพัดลมพัด
พัดลมอ่ะพัดลม
เฮ้ยมันตีถี่ขึ้นมันตีถี่ขึ้นสักพักเฮ้ยแล้วบ้านแม่งโยกโยก อะไรวะแล้วกูในใจกูจะโทรไปด่าคนออกแบบบ้านกูจะโทรไปถามว่ามึงออกแบบบ้านยังไงวะ
แค่ลมพัดอะ
แค่รถสิบล้อวิ่งอ่ะ
แม่งเขย่าขนาดนี้
คือจะสั่งสั่นอย่างนี้ตลอด
บางคนกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ขี่รถรถสิบล้อผ่าน
ใช่พอสิบล้อผ่านบ้านเนี่ยสั่น
ใช่ออกถ้ารถสิบล้อวิ่งอย่างเงี้ยแล้วบ้านกูแม่งจะซุดปะวะอยากจะโทรไปถามเลยว่ารถสิบล้อวิ่งมันต้องสั่นอย่างนี้เลยเหรอวะคราวนี้ก็เลยออกมานั่งอยู่ข้างนอกพอนั่งอยู่ข้างนอกเสร็จปุ๊บแม่งทุกห้องแม่งสั่น พับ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 และเสร็จปุ๊บแม่ไลน์มาบอกว่าตอนนี้เขาให้อพยพแผ่นดินไหวชิบหายแล้วกูเข้าทวิตเตอร์เลยทีนี้
แม่งมากันเต็มเลย
เต็มเลย
หาเด็กเลย
ไอ้เหี้ยเรียกงานสระบุรี
ข้อมูลไอ้เหี้ย
ตั้งนานเลยสัตว์
อะไรวะทำไมมันเด้งฟีดวะพวกเนี้ย เหลือเชื่อก็เลยลองเรียกดู
เออก็ดีเหมือนกันนะ
ดีคอลเซ็นเตอร์ เดี๋ยวไปดูกันก่อน
โอเคโอเค
เพราะว่าต้องไปนอนกับมันไง
อ๋อไปดูเมีย
ไม่มีรถไม่มีอะไรด้วยไง
ไม่รักกูด้วย
นั่นแหละไม่มึงก็
ยูทูบ ยูทูบไงเดี๋ยวมึงกดให้กูเดี๋ยวกูกด
เออเออ
กูไม่มีอ่ะสับตะไคร้ไม่มีกูไม่พกมีด
เอ้ยไม่มีสับตะไคร้
ตอนนี้กี่
กูจะไปสับยังไงกูไม่ได้พกมีดจะไปสับตะไคร้
อันไหนวะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็เพิ่งตื่นคืนที่สองแล้ว ในงานช้างแคมป์สัญจรโหเมื่อคืนกว่าจะได้นอนล่อผมเช้าเลย กว่าจะได้นอนตกใจมีเสียงเสือร้อง บอสชาตรีให้ผมนอนข้างกรงเสือซะแล้ว <laughs> ก็เต็มที่แล้วฮะเดี๋ยวลองดูวันนี้มีศิลปินหลายท่านมาด้วยเขาว่ามีสาดน้ำเล่นกันให้ยับเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณสำหรับเพลงที่ขอมาจริงๆ
อันนี้เป็นไงครับ ใส่เสื้ออะไรใส่เสื้ออะไรอยู่
จริงๆนะ
เสื้อสตาฟช้างแคมป์
เท่านั้นเองนะครับ
ปี
ข
หนึ่งสองห้าหกห้า
ขอบคุณจริงๆ
ผลิตมาแค่เจ็ดร้อยกว่าตัว
เฮ้ยใช่เหรอ
ตัวนี้ limited edition
เฮ้ยเบอร์ศูนย์หนึ่งเหรอ
สัญจรวันนี้ด้วย
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
เออ
ดีกว่าศูนย์หนึ่ง
เออ
ไม่รู้เยี่ยวหรือว่าตัว
ไม่มีขายแล้วนะไม่มีขายแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
แจกหมดเลย
ขออนุญาต
เนื้อนาทีเดียวครับเนื้อทอดนาทีเดียว ช้างแคมป์เป็นไง
เพิ่งตายเมื่อเมื่อเช้า
วัวตัวนี้เป็นวัวมาจากเอ่อนำเข้าจากฝรั่งเศส กินหญ้านำเข้าจากออสเตรเลีย เพิ่งฆ่าเมื่อตอนสี่โมงเย็น แล่เมื่อตอนสี่โมงครึ่ง เรารับประทานตอนเวลาเที่ยงคืนครึ่ง สดมาก
โอ้โห
คือไฟเนี่ย
กูไอ้เหี้ยกูไหลอย่าง
โอ้มึงมันมองเพื่อนโบ
แล้วแต่จะคิดอย่างนั้น
เมื่อกี้เรียกมันนะ
อย่างนั้นก็ช่วยตัวเองแล้วกันนะคือพวก
เอ้ยแต่งอนงอน
งอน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 เนี่ย
เนี่ย ทำงานแล้วงอน
ทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้วเอาประปาดประปาดกัน
เออเห็นป่ะ
ตัวดีนะดูแล้ว
โกรธ
แต่ทำงานแล้วมีอารมณ์เนี่ย
เอาขยะเอาถุงขยะมา
เบคอนแบบแห้งมากอ่ะ
ไอ้แจ็คกูบอกให้หั่นแป๊บเดียวไอ้แป๊บเดียวขึ้นแป๊บเดียวขึ้น
ไม่มาถึงเบคอนไม่ได้มาถึงเนื้อ โลนึง
วานย่าง
นี่เพิ่งกินชิ้นเดียวเอง
วานย่างให้เอ็กซ์กินด้วย
ได้มาดิ
เดี๋ยวกูทำให้ ไม่อันนี้ไม่กินแล้วทิ้งนะ
ทิ้งเลยเก็บตะเกียบไว้โอ้ยแม่กระเด็นสัตว์ เฮ้ย แล้วบอกว่ากล้องหนีนอนแล้วไง
ผมบอกให้
เขาบอกว่าเธอหนีนอนแล้ว
ผมจะบอกให้
มันบอกว่าพี่ก้องไม่ไหวแล้ว
ตอน นี่
อ๋อไม่หนีนอนอ่ะ
นี่
เดินพูดทุกวงเดิน
ตอนตอน ตอนตอนสมัยเรียนตอนสมัยเรียนมัธยมนะ มันจะมีผู้หญิงผู้หญิงพวกเนี้ยพวกพวกโต๊ดพวกอะไรพวกเนี้ยชอบแบบคอยใส่ร้ายไปบอกอาจารย์โอ๊ยแม่งทำอย่างนู้นอย่างงี้ แม่ง ไม่รู้จะพูดไง
ใส่ร้ายทำไมอ่ะ
ใส่ร้ายให้เราไม่ดีไง
อ๋อบอกให้เราคนคนอื่นมองเราในแง่ร้าย
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนบอกว่าโอ๊ยไปนอนแล้วไปนอนแล้ว
เออเนี่ยเขาพูดอยู่บอกหนีไปนอนแล้วหนีไปนอนแล้ว
มันตุ๊ดไง
เอ้ย นี่ปะเนี่ยคนนี้เปล่า
พี่ไม่ต้องถ่ายผมผมจะกินแล้ว
จบกันแล้วนะครับกับที่เราไปท่องเที่ยวกันงานช้างแคมป์สัญจรครั้งที่หนึ่งนะครับก็ขอบคุณผู้จัดนะครับช้างแคมป์ด้วยนะครับจัดงานได้ดีนะครับสนุกสนานกันทั่วหน้าเลยครับฝากติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันขอบคุณครับ